สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิปก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้เป็นเรื่องของความหลงค่ะ ผู้หญิงที่มีอาการลุ่มหลงในความรัก เธอจะมีอาการยังไง ซึ่งลักษณะอาการที่ทิปจะพูดต่อไปนี้นะคะ ในมุมมองของทิปแล้วทิปมองว่าบางครั้งคุณผู้ชายเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการที่ผู้หญิงเป็นแบบนี้ทำให้คุณรู้สึกอยากที่จะถอยห่างจากเธอค่ะ เพราะคุณจะเริ่มรู้สึกอึดอัดในพฤติกรรมของผู้หญิง และการที่ทิปนำเรื่องนี้มาพูดคุยกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการสร้างความเข้าใจระหว่างคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงค่ะ ว่าทำไมเวลาที่ผู้หญิงมีอาการตกหลุมรัก มีอาการลุ่มหลงในความรัก ทำไมเธอถึงต้องมีพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ ลักษณะอาการของผู้หญิงที่กำลังลุ่มหลงในความรักจะมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ เธอจะคิดถึงคุณตลอดเวลาค่ะ จะครุ่นคิดถึงแต่คุณ ในหัวสมองของเธอในตอนนั้น จะมีแต่เรื่องราวของคุณ จิตใจของเธอจะว้าวุ่นค่ะ เธอจะอยากรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณคิดถึงเธอบ้างไหม คุณอยากที่จะมาเจอเธอเหมือนอย่างที่เธออยากที่จะเจอคุณหรือเปล่า ข้อ2ค่ะ เธอจะพยายามทำให้คุณสนใจเธอค่ะ เธอจะพยายามทำให้คุณชอบเธอ เธอต้องการที่จะผูกมัดความรู้สึกของคุณ ข้อ3ค่ะ เธอจะรู้สึกหงุดหงิด อารมณ์เสีย เวลาที่มีผู้หญิงคนอื่นมาเข้าใกล้คุณค่ะ เพราะเธอเกิดความรู้สึกหึงหวงนั่นเอง เธอไม่อยากให้คุณสนใจผู้หญิงคนอื่นนอกจากเธอค่ะ ข้อ4ค่ะ เธอจะรู้สึกหงุดหงิดและอารมณ์เสียค่ะ ในเวลาที่เธอติดต่อคุณไม่ได้ ในเวลาที่คุณเงียบหายไป เวลาที่คุณเฉยๆกับเธอ จะทำให้ผู้หญิงรู้สึกว้าวุ่นใจ หงุดหงิด กังวลใจ อารมณ์เสีย เมื่อผู้หญิงเริ่มรู้สึกกับคุณมากขึ้นนะคะ ผู้หญิงหลายๆคนเธอจะมีความรู้สึกนี้ค่ะ สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะคะ เพราะผู้หญิงจะเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคง เธอจะรู้สึกว่าเวลาที่คุณเงียบหรือหายไป คุณไม่สนใจเธอแล้วหรือเปล่า คุณไม่ชอบเธอแล้วหรือเปล่าค่ะ ข้อ5ค่ะ เธออยากเข้าใกล้คุณค่ะ เธออยากที่จะเข้ามาใกล้ชิดกับคุณ อยากที่จะมาอยู่ใกล้ๆคุณ อยากให้คุณดูแล อยากให้คุณเทคแคร์เธอค่ะ การที่เธอได้อยู่ใกล้ๆคุณ เธอจะรู้สึกถึงความอบอุ่น เธอจะรู้สึกถึงความมั่นคงปลอดภัยค่ะ และข้อ 6 นะคะ เธอจะคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอและคุณอยู่ตลอดค่ะ ในแต่ละวันเธอจะคิดอยู่เสมอว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเธอเป็นยังไงบ้าง พัฒนาขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเริ่มที่จะห่าง เพราะเธอต้องการที่จะรู้ความเป็นไปของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และถ้าเป็นไปได้เธอก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ อย่างที่ทิพย์ได้บอกไปแล้วข้างต้นนะคะว่าพฤติกรรมทั้ง 6 พฤติกรรมของผู้หญิงที่กำลังลุ่มหลงในความรักเนี่ยอาจจะทำให้คุณผู้ชายรู้สึกอึดอัดค่ะ แต่สาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะผู้หญิงเองเธออยากให้คุณสนใจอยากให้คุณชอบเธอนั่นเองค่ะ เธอจะรู้สึกชอบคุณจริงจังและอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะ หวังว่าหัวข้อในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆค่ะ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือและบริเวณต่างๆที่เราสัมผัส เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้าง วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย